คุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเท้าความก่อนนิดหนึ่งนะครับ เรื่องเกิดจากมีเว็บไซต์หนึ่งครับ ลงโพสต์รูปมาริโอแล้วก็มีข้อความโต้ภาพนะครับว่าหลังจากที่กุ๊บกิ๊บเลิกกับมาริโอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ามาริโอเคยยืมเงินไป
อ้าว
และสื่อบอกต่ออีกว่ามาริโอก็ยืดอกรับว่ายืมจริง ก็เลยทำให้กุ๊บกิ๊บเนี่ยต้องออกมาโพสต์บอกใน Instagram นะครับให้รู้ว่าไม่เป็นความจริง
อืม
และฉุนกุ๊บกิ๊บเวลาฉุนนี่ฉุนจริงๆ
เหรอ
ฉุนมากๆกุ๊บกิ๊บบอกว่าอันนี้เกินไปนะคะ กิ๊บไม่เคยพูดแบบนี้นะคะโอ้ยเหมือนเริ่มเหมือนอาจารย์แม่แล้วโทษที <laughs> แบบนี้ไม่ค่อยน่ารักเลย อย่าทำให้กิ๊บกับโอ้ต้องรู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะ
ค่ะ
คนคบกันเรื่องเงินเรื่องเล็ก และไม่มีใครยืมใครทวง
ค่ะ
อย่าพยายามสร้างเรื่องเงิน
น่ารัก
เออ
มาให้แตกกันนะคะ กิ๊บพูดแทนโอ้เลย
โธ่
อ่า
ก็คงเป็นแฟนกันอ่ะ
แหมชอบจังเลยถ้ากุ๊บกิ๊บพูดอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับกุ๊บกิ๊บเนี่ยซีเรียสนะเขาบอกเขาซีเรียสนะคะ
น่ารัก เออ ซีเรียสท่าทางซีเรียส
ก่อนหน้านี้ทุกท่านครับจำได้ไหมคุณมดดำน่าจะรู้ดี
เอ้ยตบปาก
มาช
อย่ามายุ่งกับฉัน
ตบปาก
าคุณเล่าผมฟังเองแหละมาชาก็เคย
อ้าวอ้าว
โอ้ยเดี๋ยว
อย่าปากเสียอีคนที่เริ่มนะใครอย่าปากเสียบ้าเดี๋ยว
อย่าตีกันอ้าว
จำได้ผมก็จำได้บอสผมจำได้
ก็ตีกันอีก
ห้ามไว้ห้ามไว้
เออ
มาชาเคยบอกกับสื่อ
อ่า
ว่าอดีตคนรักอย่างกริดที่ซีกับมดดำมากเนี่ยนะครับ
นี่
เคยมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกัน
ทุกวันนี้ก็ยังรักกัน
กบให้เขาเสร็จสับแต่
อีคนที่เริ่มเรื่องแต่คืออีคนที่เล่าอยู่เนี่ยแหละ <laughs> อีคนที่เริ่มเรื่องเนี่ยแหละจะบอกให้
ที่กว่าจะทวงสำเร็จก็ต้องหมออ้อย
อ๋อนี่ไงอันนี้ฉันกล้าพูดมานี่
อ๋อคนนี้หมออ้อย
เอาหมออ้อยก็ทวง
ชนะคดีนะ
อ้อยชนะคดีสิเอออ้อยพยาบาลอ้อยอย่าไปเรียกหมออ้อยเขานางจบพยาบาลนึกออกไหมพยาบาลอ้อยกับมิกกี้
พยาบาลอ้อยทวงเงินจากอดีตแฟนเรียบร้อยนะครับ
เออ
ก็ได้ไปหลายแสนละได้ข่าวนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมส่งข้อความคุณมาทาง4ตอง1997แล้วตั้งหัวข้อเลยดีกว่าในเช้าวันนี้ประเด็นดีเบตครับถ้าแฟนคุณยืมเงินคุณแล้วไม่คืนเนี่ยพอเลิกกันคุณจะทวงผ่านสื่อหรือไม่สื่อที่ว่านี่ไม่ได้บอกว่าช่อง3579อย่างเดียวนะฮะ
อืม ครับ
อ่า
ผมหมายถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วย
โซเชียลเน็ตเวิร์กของเราเองก็ได้
ใช่เพราะบางคนเขาไม่ได้เป็นดารานี่
บางคนอาจจะโพสต์ข้อความขึ้น
ถูกต้อง
Facebook อะไรก็ว่าไปนะ30 วิละกันนะฮะให้เวลา30 วิกับคนแรกใครดีคุณมยุราครับ
โอ้ยดิฉันเลยเหรอโอเค
ไป
ไม่ทวงค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลาที่เรารักกันเนี่ยนะแหมทุกสิ่งทุกอย่างมันสวยงามเราก็ให้เขายืมสตางค์เงินเธอเงินฉันเงินของเราก็เหมือนกันนะคะเพราะงั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะแอบเงียบเฉยจะไม่กล้าทวงเพราะรู้สึกว่าถ้าทวงแล้วจะคนจะรู้ว่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงทำไมให้ผู้ชายยืมสตังค์อะไรเงี้ยนะคงไม่ทวงอะค่ะเวลาเรารักกันเนี่ยทุกอย่างสวยหรูเราก็ให้กันไปเนี่ยนะคะคิดว่า คิดว่าไม่ทวงดีกว่านะคะเพราะ
หมดเวลาพอดี
หมดเวลาพอดีไม่ทวงอ่ะ
ไม่ทวงนะครับ
ไม่ทวง
เอาล่ะแจ็คทวงไม่ทวงจับเวลาครับ30วิ
ให้ไปเลย
ดูแจ็คตอแหลหรือเปล่านะ
ไป
คือผมคงทวงฮะ
เออ
มันมีความรู้สึกว่าเป็นความแค้นส่วนตัวที่ผมแบบว่า
แคท ใช่
ถ้าเลิกกับผมเนี่ยผมเอาของคืนแน่นอนทุกอย่าง
โอ๊ยน่าเกลียด
ไม่ว่าจะเป็น <laughs> เงิน200หรือ300ผมก็ทวงหมด
เออ
เพราะว่าหนึ่งคืออะไรอ่ะอ้าวคุณเอาเงินเราไปคุณเอาเงินเราไปแล้วคุณไปเลิกกับเราอ่ะคุณไปยุ่งกับคนอื่นอ่ะเรา
น่ากลัวมากเลย เออ
อืม
เจ็บนะเงินกว่าเราจะได้มา
เฮ้ย
เออ
เราให้แม่ไม่ดีกว่าเหรอ
เออ
เธอเป็นผู้หญิงเราเข้าใจเราแต่งงานกับเธอเธออย่าเลิกกับเราสิ
ไม่แฟร์
หมดเวลาพอดี
ผมไม่สน
ทุเรศ ถ้าสมมติแกตอบว่าไม่ทวงนี่ฉันยืนทุบโต๊ะเลยจริงๆนะ
ไม่แฟร์
ทำไมเจ๊รู้ได้ไงว่าผมไม่ทวง
ว่าถ้าแกตอบว่าไม่ทวงอ่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไร
มันให้หนูไปทวงจริงพี่ตัง
จริงเหรอ
เหรอ
เออมันไปซื้อตุ๊กตาบายให้ผู้หญิง
แล้วทวงอะไร
อ๋อ
ให้ไปทวงตุ๊กตาบายกลับมาอุบาทจะตาย
โอ๊ยแจ๊คอย่าทำอย่างนั้น
แล้วโดนฟ้องเลย
มัน
ตา
นะ
อุบาท
เนี่ยนะ
ผมโดนแม่เขาฟ้องเลยนะบอกว่าไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ยไปทวงตุ๊กตาบายรายการฉันจะฟ้องเธอ
เออ ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
นี่เรื่องจริงครับพี่ตั๊ก
นี่ แล้วเวลาที่เรามีอะไรกับเขาอะทำไมไม่คิดล่ะ
ผมไม่ได้มีพี่เพราะว่าเขาไม่ยอมผม
ขอคืนนี่พี่พูดในฐานะที่พี่เป็นผู้หญิง
คือต้องบอกก่อน
เขาไม่ยอม
มือไม่ยอมหมายถึงว่าเรานี่มีความรู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่
มัน โอ
ลูกเรายังเด็กเราไม่
้ย
คือไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้
เออถ้าไม่มีอะไรกันก็ไปอย่าง
อ้าว
ไม่ work
อย่าให้ลงอ่างลงอ่างมันเลย
ทวงกันไป
ขอเบรกขั้นนิดนึงเข้าประเด็นก่อน
อุ้ย
ถ้าแฟนของคุณยืมเงินคุณแล้วนะครับไม่คืนพอเลิกกันเนี่ยคุณจะทวงผ่านสื่อหรือไม่มดดำ
เอาดิ
ทวง
ทวง
ว้ายสองคนนี้เหมือนกัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันอยู่ที่อารมณ์แต่บางทีถ้าสมมติเราจะแบ่งไปสองกรณีว่าถ้าให้ก็ให้ไปเลยคือปกติให้ก็ไม่เคยได้คืนอยู่แล้วแต่ถ้าทวงนี่คือช่วงมันลีมงนึกออกป่ะ
เพราะอะไร
มารีบอกคือ
แปลว่าอะไร
มันไส้
อ๋อ
มันไส้ว่าอู้เห็นมันมีความสุขมากกว่าหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องทวงให้นางเจ็บช้ำน้ำใจหน่อยแต่ก็ทวงแบบว่าอยู่ที่สติสัมปชัญญะของเราด้วยในช่วงนั้นว่าอารมณ์เราเป็นยังไงถ้าอารมณ์หมันมากก็ทวงเยอะหน่อยมันขี้เขียนให้เจ็บปวดอย่างน้อยก็เหมือนเป็นการเรียกร้องความสนใจว่าเผื่อเขาจะสนใจเรากลับมาบ้าง
เยอะคำศัพท์เยอะตลอด
หมดเวลาพอดี ต่อด้วยธัญญาเลยดีกว่าทวงไม่ทวงครับธัญญาป้าย
ค่ะ สำหรับเทียบไม่ทวงค่ะมันอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของแต่ละคนว่าจะ
อืมใช่
กล้าทวงมากน้อยแค่ไหนทุกวันนี้นะคะต่อให้เพื่อนยืมเงินนะที่ยังไม่กล้าทวงเลยรู้สึกอายที่จะไปทวงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนรักกันเราให้เพื่อความเสน่หาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเลิกกันไปแล้วเทียบว่าทำใจลืมไปเลย
เออ ใช่ อืม อืม
ลืมคือเหมือนแบบตัดใจว่าเราให้เขาไปเลยดีกว่าเพราะว่าการไปทวงผ่านสื่อเนี่ยมันทำให้เขาขายหน้าด้วยจริงๆเรา
อืม อืมอืม
ก็น่าขายหน้าด้วยนะคะเพราะว่ามันเท่ากับเป็นการประจานอะ
อืม
ไม่หรอก
ไม่ทวง
ผู้หญิง
ไม่
แต่คำ
จะไม่ทวงอ่ะ
ทวง
ว่าทวงไม่ทวงนี่คือต้องคนละกรณีจ้าเอาจริงๆนะ
ผู้หญิงไม่ทวง
อย่างก็ไม่ทวงหรอกแต่ถ้าทวงคือ
แต่แล้วแต่หมั่นไส้ใช่ไหม
อยู่ที่ว่าไม่หรอกไม่ได้หมั่นไส้หรอก
ถ้า
บอสดีกว่า
อยู่ที่เรียก
เป็นวู้ดดี้นะ
บอสดีกว่า
ร้องความสนใจ
บอสครับ
ถ้าเป็นผม
ครับ
ทวงหรือไม่ทวง
ผมจะบอกให้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะ
ไม่กล้า
ไม่ทวง
ไม่กล้าทวง
ไม่ทวงผมจะบอกเลยว่าเวลาผมให้ตังค์ใครไปก็ตามเนี่ยผมจะทำใจเลยว่าให้เขาไปแล้วให้เขาไปเลย ให้ตังค์ยืมให้แฟนยืมตังค์เนี่ยผมจะคิดตลอดว่า ได้กลับมาหรือเปล่าไม่ทราบ และอีกอย่างหนึงผมจะบอกว่ามันจะเสียเครดิตของตัวเราเอง ถ้าเราออกสื่อ แล้วก็มีการพูดว่าเนี่ยโอ้โหเขาติดตังค์เราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะภาพเราจะดูเหมือนเราเป็นคนขี้งก ซึ่งเราต้องผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ขี้งก ถ้าให้ตังค์มาแล้วคือให้ไปเลยนะผมไม่มีวันทวงผ่านสื่อโดยเด็ดขาด
พี่ก็ไม่ขี้งกแล้วทำไมคนชอบมาว่าพี่ขี้เหนียวไม่รู้
พี่ตั๊กขี้งกมา
พี่ไม่งก
พี่ตั๊กดูถามที่พี่ตั๊กขี้งกมา
พี่ตั๊กไม่งกพี่ตั๊กเขา
ไม่งก
พี่จิ๊กนวรัตน์เนี่ยงก
แค่เป็นคนจุกจิก
วายไม่โอ้
จริง พี่จิ๊กเนี่ยงกจริงเคยไปรื้อบ้านพี่จิ๊กนะ
เออพี่ไม่งก
ของฟรีเต็มเลย
เดี๋ยว
พี่ไม่ชอบขอ
บางที
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอยากให้ไม่อยากให้หลงประเด็นอยาก
ของใคร
อ้าวไม่อยากให้หลงประเด็นว่ะ
จะให้สรุปประเด็นนิดนึงพวกเราชอบจัดรายการแล้วไหลไป
คนละเรื่อง
เออไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย
เรื่อยเลย เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณถึง
ไม่ทวง
ใช่ไหม
ไม่ทวง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอย่างที่ธัญญาบอกพี่ก็รู้สึกอายแต่มันมีแต่นะถ้าหมั่นไส้นะ
ใช
อาจ่จะไป ตกลงที่ยืมไป7 ล้านน่ะคืนยังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้7 ล้าน
พี่ให้ยืม
7 ล้าน 7
เลยเหรอ
7 ล้าน
ล้าน
7 ล้าน
เลยเหรอ
ใช่
พี่นี่
ไม่
3,500
แต่บางคนเขามดดำบางคนเขาจะแขวะในโซเชียลมีเดียไงผม
แต่
ไม่แต่ถ้าโซเชียลมีเดียพี่จะไม่พูด
เห็น บางคู่เขาโพสต์เลยในสื่อนะเขาบอกว่านี่ยังติดตังเราอยู่นะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
โอ้ อย่างนี้ไม่เอา
นี่
มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ใช้โทร
ผมบอก
เปล่า
แล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัว
นะ คุณธัญญาคุณวู้ดดี้คุณตั๊กคุณคิดผิดแล้วเพราะว่ากระแสผู้หญิงตอนนี้เนี่ยเขาชอบผู้ชายเทรนใหม่ครับผม
ทำไมอ่ะ
คือ
เทรนใหม่เป็นไง
ปล้นนายยะนะ
ทวงไง
อุ้ย
ถูก
อ๋อ
ผู้หญิงชอบผู้ชายทวงเหรอ
ทวง ผู้หญิงเนี่ยต้องบอกกันว่าชอบคนดีรักคนเลวแต่งงานคนรวยนี่คือเรื่อง
อืม
มันไม่เข้าใจ
จริงผมลองมาแล้วคือว่า
ไม่เข้าใจ
โอ้ย
ชอบ
เอาง่าย
แจ็คทำไมเธอ
คนดี
ๆผมเคยทวงน้องคนหนึ่งผมเคยทวงน้องคนหนึ่งทุกวันนี้เขายังลืมผมไม่ลงผมไม่
มีสิทธิ์อะไรตัวเองไปบ้างถัง
โอ้โห
พูดชื่อด้วย
โธ่
จริงๆยังแบบ
โอ๊ยตายแล้ว
เทพบุตรณเดชน์
มาขัด โทรมาบอกแจ็คกลับมาได้ไหมฉันขาดเธอไม่ได้
อุ้ยตาย
ตอนนั้น ผมจิกหัวเขาผมบอกมึงเอาของคืนมาให้หมด จริงๆผมจิกหัวแล้วผมบอกว่า
โอ้ย
เธอเลิกกับเราไป
เดี๋ยว
รู้ไหมกว่ากูจะได้เงินเนี่ยมันเท่าไหร่มันเหนื่อยแค่ไหนตื่นเช้าเนี่ยเอาเงินกูคืนมาอย่างนี้
โอ้โห
ผมพูดอย่างนี้เลย
เหรอ
ทุกวันนี้แจ็ค
แล้วตื่นหรือยัง
ฉันชอบเธอตรงนี้เธอจริงใจเธอกลับมาได้ไหม
โอ้เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าแม่นี่
จริงๆ เทรนใหม่พี่ตั๊กเทรนใหม่กำลัง
มันบ้าหรือเปล่า
บ้า
มา
ขอเรียกหน่อยนะโอ้ยพ่อมาริโอ
ไอ้บ้า ใช่
พ่อณเดชน์คุกิมิยะรูปหล่อเหลือเกิน
โถจมูกเหมือนณเดชน์ตาเหมือน
สาวๆเรียก
เหมือนมากเลยไหนดูสิตัดกล้องตัดไปที่หน้ามันสิ
มาริโอ จมูกเหมือนณเดชน์
เอาใหม่ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์
ตาเหมือนมาริโอ
นี่เรามาฟัง
โอ้
SMS กันบ้างดีกว่านะคะว่าไงบ้างก็จะมี
ว่าไงบ้างธัญญา
SMS มาว่าไม่ทวงถือว่าให้ตอนรักกัน
อืม
ทวงไปก็ไม่ได้ประจานตัวเองเปล่าๆ
ใช่ ถูกค่ะ
จริง
มีข้อความหนึ่งไม่ทวงใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ
โอ้
แต่เอาจริงๆอะ
เดี๋ยวก่อนมีข้อความหนึ่งธัญญา
อยู่ที่อารมณ์
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทวงเขาบอกทวง
อ่า
ทวงกับ
กับตัวก่อนถ้าไม่คืนก็
ทวงกับตัวก่อน
ค่อยผ่านสื่อ
ค่อยผ่านสื่อแล้วประจานเอา
นี่นะต้องทวง
ไม่ใช่ต้องทวงเหรออยู่ที่อารมณ์และความหมั่นไส้
จริงๆทวงเราทวงกันเองดีกว่าไหมอะนะ
ไม่ต้องผ่าน
มันเป็นการลงทุน
ไม่ผ่านสื่อมัน
สื่อ
นะความรักมันเป็นการลงทุนนะ
ก็พี่7 ล้านพี่ควรทวงไหมล่ะ
โอ้โหพี่
แต
เดี๋ยวผมเคลียร์
แล้วได้
่
ให้เลย
คืนไหม
ฝากไว้นิดนึงนะครับ อย่ามีค่านิยมที่ผิด
ค่ะ
การที่เราให้ใครยืมตังค์เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะทวงคืน
อืม
แต่พอเป็นคนรักเนี่ยผมฝากไว้หน่อย
มีสิทธิ์ใช่ไหม
พอคุณให้ตังค์เข้าไปพันหมื่นหรือแสนบางคนเป็นล้าน
อืม
ถ้าไม่อยากให้เราเจ็บใจเราต้องคิดว่าเราปล่อยไปเลย
ใช่
อืม
ให้เขาไปเลยต้อง
ใช่
ถูก
ทำใจว่าปล่อยให้ไปเลย
ให้เขา
มีเพื่อนผมเคยยืมตังค์เป็นล้านนะพี่ตั๊ก
โห
แล้วให้ไหม
แล้วให้ไหม
มีช่วงที่เรารวยมากตอนนั้นเราก็ให้แบบไม่หวังคืนเลย
ต้องอย่างนั้น
แล้วมันไม่ทุกข์ใจไง
ไม่
ยืมล้านหนึ่ง
เรา
ถูก
เลยบอส
ได้ไหม
ใช่ให้ละ
ขอยืมได้ไหมล้านหนึ่ง
เขาให้อีก 3ปีให้หลังอีก 3ปีให้
เออนี่ให้ นี่มันให้
จริงเหรอ
หลังเขาให้คืน
เออ
หรอ
เราลืมไปเลย
คืนเท่าไหร่คืนเท่าไหร่
ไอ้นี่ขอมันให้
ก็คือล้านหนึ่ง
จริงป่ะเคยให้เพื่อนเคยให้น้องยืมไหม
ไม่มีดอกเบี้ย
ฮะตอนนี้คงได้สติแล้วเมื่อ
เราเปลี่ยน
ตอน
ก่อนมันให้
ประเด็น
เดี๋ยว
แต่มีอยู่เรื่องนึงที่อยากจะสรุปกับพี่ตั๊ก
ตอน นี้มี 2,500ไหมเอามาก่อนดิ
แต่เมื่อกี้
เอาว่ะ
ก่อนเข้ารายการเราคุยกันใช่ไหมมันมีข้อสรุปที่น่าสนใจเกี่ยวกับการยืมตังค์
ค่ะ ใช่
อืม
ใช่ไหมยังไงนะพี่ตั๊กจำได้ไหม
พี่จำไม่ได้ละ
อ่ะ
เอาคิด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 
จำได้ไหม
ไม่
วู้ด
เดี๋
ได้อะไร
ดี้บอกมา
ยวอันนี้สำคัญมากห้ามปิดเบรกถ้าไม่สรุปแบบนี้เนี่ยถ้า
เรื่องยืมเงินใช่ไหม
เอาห้ามปิดเบรกแล้วเวลาเขาให้เพิ่มหรือเปล่าห้ามี
ไม่สรุป เด๋ยว
เรื่อง
ปิดเบรก
ขอคิดก่อน
เงิน
เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครใช่ป่ะ
นี่เลยสรุปเลย
เงินมันไม่เข้าใครออกใคร
อันนี้อันดับหนึ่ง
แล้วไงต่อ
สองอ่ะเร็วๆ
มันมี
เฮ้ยทำไมวันนี้เบลอเดี๋ยวก่อนคืออย่างนี้ผมจะบอกว่าเวลาเราให้ใครยืมตังค์ไปก็ตาม
ครับบอส
แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คืนมาเนี่ยเราจะหน่อย
หน่อย
เราจะเครียด
อืม
เออ
ดังนั้นเฟสแรกผมขอฝากจำได้ละ
อ่ะ
เมื่อใดก็ตามที่คนยืมตังค์คุณคุณผู้ชมครับมันไม่ผิดที่คุณจะยืดอกและพูดว่าไม่
อื
เออ
ไม่ให้
ม
ให้มันไม่ยากเกินไปปรัชญาของผมในช่วง3ปีที่ผ่านมาคนขอยืมตังค์ผมบอกว่า
อืม
ไม่
ไม่มีครับไม่ใช่ไม่มีไม่ให้ครับแต่วู้ดดี้รวยไม่ให้ครับเพราะนี่คือนโยบายชีวิตผม
อืม อืม
พ่อแม่ผมยังไม่ยืมตังค์เลยและคุณเป็นใคร
อืม
อืม
ดังนั้นผมขอแนะนำเพราะว่าพี่น้องชาวไทยบางทีเกรงใจไง
อืม
จริง
อืม
โอ้
พันหนึ่งก็ให้โอ้เกรงใจอะเกรงใจแล้วก็ไม่เคยได้คืนเลย
แล้วก็เครียดแล้วก็เครียด
ขอเสริมนิดนึงเงินน่ะไอ้
แค่พูดว่า ไม่แป๊บหนึ่งว่าดำแค่พูดว่าไม่แล้วคุณจะโล่ง
เออ
แล้วคุณจะนอนหลับสบายใจแต่ถ้าคนบอกว่าให้ก็ได้คืนนั้นคุณจะนอนไม่หลับเมื่อไหร่
ถูก
ถูกต้อง
เขาจะคืนเงินกูนะเมื่อไหร่เขาจะคืนเงินเรา
เออ
แล้วคุณจะเครียด
แต่ จะบอกว่าไงรู้ไหมเงินน่ะมันอยู่ในกระเป๋าเราอ่ะมันก็เป็นของเราออกจากนอกกระเป๋าเราเมื่อไหร่น่ะแค่เอาออกมามันไม่ใช่ของเราแล้ว
อ่ะ
จำเอาไว้แค่นี้แหละ
แค่พูดคำว่าไม่เท่านั้นนะ
ดี
เออ